ำขวัญเรียมฝั่งใต้นะคะ ก็ยังคงสัญญาไว้ว่าจะพาเพื่อนๆนะคะ มาอย่างร้านที่ขายอาหารเจนะคะ มาตลาดน้ำขวัญเรียม แล้วก็กินเจได้ด้วยนะคะ รับรองค่ะ ร้านนี้คือร้านเดิมทีเป็นร้านอะไรนะ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบครับ
ใช่ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงเป็น
ข้าวหมูแดงเจครับ
ข้าวหมูแดงเจ โชว์หน่อยได้ไหมมันเป็นหน้าตายังไง
ได้ ก็จะเป็นฟองเต้าหู้แต่หมักแบบเดียวกับ หมูแดงเลยครับ ก็คือหมักแบบเจครับเพราะฉะนั้นรสชาติก็จะเป็น ต้องลองอะพี่
ต้องลอง แต่ตากล้องนี้ฉันลองเรียบร้อยแล้ว
อร่อยมากค่ะ
และอันนี้อะไรเนี่ย
อาหารเสริมเป็นกะเพราครับพี่
กะเพราเนี่ยได้เอ้ยไม่ใช่เจเนี่ยเขาไม่ให้มีกระเทียมกะเพราคุณไม่มีกระเทียมแล้วอร่อยเหรอ
เป็น
ไม่มีกระเทียมครับ
ไม่ใช่อร่อยเหรอ
อร่อยดีครับ มันเป็นเทคนิคครับของทางร้าน
รสชาติเป็นไงคะ ใกล้เคียงหมูแดงไหมคะคุณพี่
มันคือหมู
อร่อย มันคือ ไม่มันไม่คือหมูค่ะ
มันคือเต้าหู้พี่
อืม
มันคือเต้าหู้ครับเต้าหู้ แต่มันจะหมักแค่นั้นเองครับ
อร่อย
อร่อยมากนะคะ
อันนี้ก็คือเราอะแดปเองครับปกติแล้วตั้งใจให้เป็นหมูสับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเอามาทำลาบมันส่วนใหญ่แต่เราเอามาทำกะเพรา
มันคือโปรตีนเกษตร
ถูกครับ
เป็นไง
คุณนะ
กะเพราแบบที่ไม่มีกระเทียมอร่อยไหมคะ
เฮ้ยฉันไม่ได้พูดเล่นนะคุณอร่อยมากเลยอะ
อร่อยมากเลยใช่ไหม
อร่อยกว่ากะเพราธรรมดา
โอเคงั้นแสดงว่าเดี๋ยวเที่ยงนี้เราเจอกันค่ะอู
ได้เลยครับ
<laughs> เดี๋ยวมื้อต่อไปนะคะดิฉันจะมาทานโอเค
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมากเลยค่ะเจเนี่ยเขาห้ามนมใช่ไหมคุณ
ถูกต้องค่ะเจห้ามนม
ใช่ไหม สวัสดีค่ะกาแฟเจเป็นยังไงคะที่ฉันตกท้องร่องค่ะตกแผ่นเสียงทองคำค่ะ
กาแฟเจหนูก็เป็นกาแฟแล้วก็ใช้พวกน้ำเชื่อมแทนนมหวานค่ะน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราใช้นมถั่วเหลืองแลคตาซอยตรงนี้เพื่อเพิ่มสำหรับคนที่จะทานนมอย่างเงี้ยค่ะใส่นมนี้แทนก็จะมีรสชาตินมหน่อยแต่มันจะเป็นนมแบบนมถั่วเหลืองค่ะ
อ๋อ ไม่ผิดใช่ไหมคุณ
ไม่ผิดค่ะถูกต้องค่ะแล้วราคาล่ะคะ
ค่ะ
ราคา
ราคาตรงนี้ก็ยืนพื้นราคาปกติเพราะพวกนมพวกนี้ก็ราคาปกติทั่วไปมันก็สูง
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะเป็นราคาตลาด
คือดิฉันไปไหนไม่ได้นะคะเพราะว่ารองเท้าติดแล้วยังไงก็เดี๋ยวคุยเสร็จแล้วดิฉันขออนุญาตเอารองเท้าออกมายังไงราคาย่อมเยาวเหมือนเดิมกาแฟเจ
เหมือนเดิมค่ะทานกันได้
ทาน ข้าวขาทานหมูแดงเจเสร็จ มากาแฟเจ มีแถมกะเพราเจอีกโอ้โหอร่อยมากมายนะคะมาได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดเป็นแม่ค้ากันเองอย่างนี้เราก็คิดปกติอีกราคาหนึ่งนะคะ
ค่ะอ๋อมีราคาพิเศษสำหรับคนภายในนะคะส่วนคนภายนอกก็ไม่แพงค่ะใช่ไหมคะราคาเดิมนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกร้าน ค่ะนี่ก็เป็นร้านเจอีกร้านหนึ่งนะคะตรงตลาดน้ำขวัญเรียมฝั่งใต้นะคะจะมีเต้าหู้ทอดเผือกทอดนะคะก็ข้าวโพดทอด สวัสดีค่ะ อาหารเจเป็นไงบ้างคะปีนี้ดีไหมคะ อ๋อใช้ได้เลยนะคะ อันนี้อะไรทอดเอ่ย
อันนี้ใช้เทาค่ะ
ไชเท้า และตอนนี้ราคาเราขายยังไงคะ
ขายเป็นชุดนะคะชุดละ30
เหมือนเดิมเพราะว่าชุดผักเราก็ชุดประมาณนี้ตั้งสมัยที่เราขายผักใช่ไหมคะ โอ้เนี่ยหมดไปตั้งหลาย <laughs> หลายกระทะแล้วนะคะ และไอ้ตัวที่มันเป็น เรา
สองอย่างนี้ก็ได้สองอย่าง
ไม่เดี๋ยวปอเปี๊ยะทอดนี่ไส้อะไรเอ่ย
น้องไม้ตอบหน่อยดิคิดไม่ถูก
ไส้เห็ดหอมชุดละ30เช่นกันปนๆมันก็ได้เหรอคะ
ไม่ขาย
คุณเจ
มีเยอะขึ้น เอาไว้มา
เดี๋ยวเราไปมีร้านอื่นข้างในนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันร้านนี้ก็ รับรองความอร่อย นี่ก็อาหารเจนะคะเป็นบ๊ะจ่างเจ บ๊ะจ่างเจนี่ราคายังไงคะ
353ลูกร้อยครับพี่
อันนี้คืออะไรเอ่ยมันแค่หน้าตาคล้ายไข่เลย
อ๋ออันนี้แหละครับ เนี่ยครับเป็นเก่ารัดครับ
ไข่มากค่ะ อ๋อไอ้นี่นะที่มันขอโทษนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ อ๋ออันนี้เป็นไข่ที่แบบ
สัง
ไข่เต้าหู้
คล้ายๆ โปรตีเกษตรว่างั้นเถอะ
ครับโปรตีเกษตรครับ
ทำให้ดู ไม่เหมือนเจแต่เป็นเจนะคะรสชาติก็ต้องรับรองความอร่อยแน่นอนนะคะและขนมจีบนี่ไส้อะไรเอ่ย
เป็นข้าวโพดเห็ดหอมแครอทครับ
อ๋อเป็นไส้ข้าวโพดเห็ดหอมแครอทนะคะ
ได้ที่
ราคาเหมือนเดิมไหมคะ
อันนี้กล่องละ40 บาทครับ ครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ราคาไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ
ครับ
นี่ก็เหมือนกันอันนี้ 35 3 ลูก
ครับ3ลูกร้อยครับ
100ราคาเดิมเหมือนกันนะคะ
งั้นพี่ก็เลยแบบเอ๊ะเห็นบอกเขาก็เลยงง
ขนมกุ้ยช่ายเจเราต้องไปดูกันว่าไส้เนี่ยเป็นไส้อะไร
เผือกปะ
อันนี้เผือกค่ะอันนี้มัน
เอาเผือกเผือกค่ะ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย
แก้วค่ะ
เอาเผือกแล้วก็เอาอันนั้นแล้วก็เอากุ้ยช่าย กวางตุ้งด้วยก็ได้ค่ะเอาชุดเล็กนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผสมผสมไปเถอะค่ะ
แต่ถ้าพี่ไว้ฟิตก็
สวัสดีค่ะ
มาเออ
เจนี่คือไส้ เป็นไส้เจหมดเลย
ค่ะ
และขนมขึ้นไอ้กุยช่ายเนี่ยเป็นไส้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นกวางตุ้งค่ะ
อ๋อเพราะว่า กุยช่ายไม่ใช่เจนะคะเพราะฉะนั้นไส้ในนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะหน้าตาเหมือนมากเลย มันคือกวางตุ้ง
ค่ะ
และ สีฟ้านี่อะไรเอ่ย
อันนี้สีฟ้าเผือกค่ะ
เผือก และอันนี้คือ
อันนี้ธัญพืชค่ะ
ธัญพืช ราคาล่ะคะ
ราคากล่องเล็ก30ค่ะกล่องใหญ่50
เหมือนเดิม
ค่ะ
เหมือนเดิมไม่มีอะไรขึ้นราคาเลยนะคะอาหารแคนตาลูปแสนอร่อยนะคะ ช่วงนี้เป็นไงคะแพงขึ้นกว่าปกติไหมคะ
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าราคาเดิม
ราคาเดิม
คงราคาเดิม
100
120 <laughs> ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ผัดไทยเจค่ะ
ใส่กล่องหรือใส่จานค่ะ ไม่พี่เขาอัดรายการ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคายังไงคะผัดไทยเจ
จานละ 40 บาทค่ะ
อ๋อกล่องละ40นะคะ ราคาเดิมอีกเช่นกันนะคะ ดูสิคะควันฉุยๆ
มีทั้งแบบเจแล้วก็ไม่เจจ้า
แน่นอน แต่ทุกอย่างแยกจากกันเด็ดขาดใช่ไหมคะแยกเด็ดขาดนะคะ
แยกค่ะ
สบายใจได้นะคะ และแล้วก็มาถึงร้านขนมตาลนะคะ ขนมตาลก็เจเหมือนกันนะคะ ขนมตาลมีส่วนผสมของไข่หรือเปล่าคะ
ไม่มีครับ
ไม่มี อันเดิมมีไหม
อันหนึ่งก็ไม่มีครับ
อ๋อ
เป็นเจตั้งแต่แรก
งั้นแสดงว่าคือเจตั้งแต่แรก
ใช่ครับเจตลอดทั้งปีเลยพี่
เจตลอดทั้งปีแค่ช่วงนี้เราก็ถูกมาใส่ใช่ไหม เป็น marketing อย่างหนึ่งนะคะ เพิ่งเป็นความรู้นะคะว่าขนมตาลไม่มีไข่ผสมนะคะ เพราะฉะนั้นมาที่ตลาดน้ำขวัญเรียมของเราได้นะคะ ขนมตาลเจค่ะ ลอดช่องวัดเจดเจ ราคาเป็นไงคะ เท่าเดิม
ลอดช่องถุงเล็ก60 บาทค่ะ ถุงใหญ่140ค่ะ
ร่วมเทศกาลกินเจนะคะ มาตลาดเรารับรองไม่มี อดนะคะ มีแต่อิ่มนะคะ เทศกาลกินเจก็เช่นกันนะคะทานของคาวเสร็จเราก็มีของหวานเจนะคะรับรองความอร่อยและปลอดภัยนะคะยังไงเพื่อนๆแวะกันมานะคะ ตลาดน้ำขวัญเรียมฝั่งใต้